أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم يا حي يا قيوم ربي زدني علما نافعا في الدنيا والآخرة يا حي يا قيوم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا آمين يا رب العالمين อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องของฉันพี่น้องที่รักอัลลอฮ์รักกุรอานของฉันอัลลอฮ์ลงคำสั่งมาพร้อมกับอัลกุรอานนั้นมาคือคำว่าตะดับบรอายาตก็คือการใคร่ครวญอายาตของอัลลอฮ์จากซูเราะห์ซอสู่อายาตนี้การใคร่ครวญก็คือมาคิดมาใคร่ครวญกับอายาตของอัลลอฮ์แต่เอ๊ะเราไม่เข้าใจภาษาอาหรับแล้วเราจะใคร่ครวญได้อย่างไรไม่เป็นไรวันนี้เรามีแอปอันมหัศจรรย์สีเขียวๆนี้ที่จะนำทางให้เราเข้าใจภาษาอาหรับจากคำแต่ละคำของอัลลอฮ์ได้อย่างง่ายดายจนไปถึงรากเลยทีเดียวเพราะและเพราะว่ากุรอานทั้งเล่มก็มาจากคำแต่ละคำของอัลลอฮ์จนกลายเป็นกุรอานหนึ่งเล่มเพราะฉะนั้นคำของอัลลอฮ์นี่แหละจะนำทางเราไปสู่ความรู้ที่อัลลอฮ์อยากจะบอกเรานั่นก็คือให้อัลกุรอานอธิบายกุรอานนั่นเองวันนี้อินชาอัลลอฮ์วันนี้เราจะพาพี่น้องเดินทางท่องเที่ยวไปกับเราในความมหัศจรรย์ของการตะดับบรจากคำของอัลลอฮ์ในเรื่องราวของเพื่อนกุรอานศอหาบะฮกุรอานการเป็นเพื่อนกุรอานนั้นในชื่อตอนในตอนนี้ว่าไกลและใกล้ของหัวใจนั้นเป็นอย่างไรอินชาอัลลอฮ์ก่อนอื่นเราก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องเหมือนเดิมเช่นนี้ว่านอกจากเราจะมาให้ความรู้แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราอยากจะให้พี่น้องได้เห็นถึงการตะดับบรจากคำของอัลลอฮ์เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเราเห็นว่าพี่น้องมักจะตะดับบรจากความหมายที่เขาแปลให้เราตรงนี้แต่ว่าการตะดับบรจากคำของอัลลอฮ์โดยตรงนั้นสามารถที่จะทำให้เราเข้าใจได้อีกหลากหลายมิติเอ่ออย่างง่ายๆอย่างเช่นมิติการเปรียบเทียบมิติจากรากศัพท์มิติภาพรวมซูเราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างซูเราะห์มิตินามของอัลลอฮ์และแม้กระทั่งมิติของตัวเลขแม้กระทั่งมิติฮูรุฟมุกอตออะห์นั่นเองและจะทำอย่างไรหรือเราก็ต้องเอาสายตาของเรามาอยู่กับคำแต่ละคำของอัลลอฮ์เอ๊ะเราไม่เข้าใจแต่ละคำแปลว่าอะไรเราก็เปิดแอปอันมหัศจรรย์มาดูความแปลสิอ๋อมันแปลว่าแบบนี้เสร็จเราเราก็ต้องมาแล้วเสร็จทีนี้เราก็มาดูอายาตของอัลลอฮ์อีกครั้งหนึ่งเอ๊ะทำไมใช้คำนี้ทำไมใช้คำตรงนี้อ่าแบบนี้นั่นเองอินชาอัลลอฮ์เราก็มาอยู่กับเรื่องราวของเรากันเลยเรื่องราวของเพื่อนกุรอานนั้นมาจากหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีบอกว่าพวกท่านจงอ่านอัลกุรอานเถิดเพราะในวันกิยามะห์นั้นกุรอานจะมาในฐานะเป็นผู้ช่วยเหลือเพื่อนเพื่อนของมันคำว่าเพื่อนตรงนี้นบีก็จากหะดีษอันนี้นบีก็ใช้คำว่าซอฮาบะซอฮาบี อันอาบีอามามะ อัลบาฮิลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกล่าวว่าซามิตูฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลกล่าวว่าอิกเราะกุรอานจงอ่านกุรอานฟะอินนะฮูแท้จริงกุรอานนั้นยะตีจะมาเย้ามันวันกิยามะห์ ชะฟีอันชะฟีอันช่วยเหลืออัศฮาบิฮีอัศฮาบิฮีช่วยเหลือสหายของมันนี่รอซูลจากรอเดียวจากอาหะดีษของมุสลิมนั่นเองมาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นนะหะดีษตรงนี้มาบอกกับเราว่ากุรอานไม่ได้มาให้เราอ่านแค่สำนวนเราอ่านไม่ได้มาเพื่อให้เราเปิดพิธีหรือแค่ประดับประดาตามบ้านกุรอานไม่ได้มาให้เป็นของขลังกุรอานไม่ได้มาแค่ให้เราอ่านเพื่อผลบุญแค่นั้นกุรอานไม่ได้มาเพื่อแค่ให้เราเป็นฮาฟิซกุรอานกุรอานไม่ได้มาแค่เพื่อให้เรามาหาความรู้ประดับประดาใส่ตัวเองไม่ใช่เลยทั้งหมดทั้งมวลนั้นกุรอานมาเพื่อเป็นทั้งหมดนี้ก็ใช่แต่ที่สำคัญก็คือมาให้เราเป็นเพื่อนกับกุรอานนั่นเองแล้วในเรื่องราวของเพื่อนกุรอานนั้นเราจะเป็นเพื่อนกุรอานได้อย่างไรนั้นเราก็จะมีเล่าให้พี่น้องฟังตามหัวข้อดังต่อไปนี้นั่นก็คือเอ๊ะ กุรอานคืออะไรคำว่าเพื่อนในกุรอานอยู่ตรงไหนบ้างมีแบบไหนบ้างเงื่อนไขในการเป็นเพื่อนกุรอานต้องเป็นแบบไหนเป้าหมายในการเป็นเพื่อนนั้นคืออะไรกันแน่และวิธีการในการเป็นเพื่อนของกุรอานนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำตัวอย่างให้เราดูในอัลกุรอานนั้นเป็นแบบไหนบ้างอินชาอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นทั้งหมดเราก็จะเริ่มต้นจากเรื่องราวแรกเลยที่กุรอานคืออะไรนั่นเอง กุรอานก็คือเหมือนที่เราต่างก็รู้กันว่ากุรอานก็คือทางนำกุรอานคือความเมตตารอห์มะห์กุรอานคือความรู้กุรอานคือยารักษาโรคชิฟากุรอานคือคำพูดของอัลลอฮ์ และกุรอานคือความรักที่เรามักจะได้ยินเสมอๆว่ากุรอานคือจดหมายรักจากอัลลอฮ์และกุรอานก็คือเพื่อนของ เรานั่นเองอัลลอฮ์ส่งมาเพื่อให้เป็นเพื่อนของเรานั่นเองอินชาอัลลอฮ์มาอันดับแรกเลยเราจะมาดูในเรื่องราวนี้ก่อนว่าเอ๊ะกุรอานคือทางนำนำอะไรไปไหนหรือกุรอานคือทางนำนำทางชีวิตของมนุษย์ในดุนยานั่นเองก็คือวิถีชีวิตว่าการเป็นมุสลิมเป็นบ่าวของอัลลอฮ์นั้นจะต้องกระทำหนึ่งสองสามสี่ละหมาดเอ่ยถือศีลอดเอ่ย แต่ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของการกระทำแต่เราเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตที่ประกอบด้วยร่างกายแล้วก็หัวใจการกระทำทุกอย่างของเรานั้น นั้นเราไม่ใช่หุ่นยนต์ที่เรากระทำโดยไร้หัวใจ เพราะเราคือมนุษย์ที่มีชีวิต เพราะฉะนั้นการกระทำทุกสิ่งอย่างจุดเริ่มต้นสำคัญนั้นมาจากหัวใจนั่นเอง ทุกการกระทำของเราหัวใจของเราคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเราจะกระทำเช่นนั้น ในส่วนของเรื่องราวของการกระทำว่าจะต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่นั้น เราสามารถที่จะหาความรู้ที่ไหนก็ได้เพื่อจะบอกว่าการเป็นมุสลิมจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะ แต่ เมื่อเรารู้แล้วความรู้ที่มากนั้น ความรู้ที่เรามีนั้นไม่ได้การันตีเลยว่าสามารถที่จะทำให้คนคนหนึ่งนั้นมาทำตามที่รู้นั้นได้เลย อย่างเช่นตัวอย่างอย่างเช่นอิบลิสเนี่ยผู้ที่มีความรู้อย่างมากมาย มีอายุยืนยาวหลายหมื่นปีเนี่ยเห็นอัลลอฮ์จะจะกับตาเนี่ยก็ไม่สามารถทำให้อิบลิสนั้นน้อมรับคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ได้เลย เพราะฉะนั้นเอ๊ะ ในเรื่องราวของมนุษย์แล้วจึงมีเรื่องราวของการกระทำทางร่างกายกระทำนั้นแบบนั้นแบบนี้ แล้วก็มีเรื่องราวของความรู้ที่เขามีแล้วเขาจะกระทำได้ไหม แล้วก็ในเรื่องราวของหัวใจนั่นเองว่าหัวใจของมนุษย์นั้นเขาจะต้องคิดอย่างไรเป็นอย่างไรหรือถึงสามารถที่จะน้อมรับคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์นี่แหละคือเรื่องราวที่ กุรอานเป็นทางนำที่จะนำทางเราไม่ใช่แค่วิถีชีวิต แต่กุรอานจะนำทางเรื่องราวของหัวใจตรงนี้แหละว่าจะมนุษย์ที่น้อมรับคำสั่งใช้จะต้องคิดอย่างไร หัวใจเป็นอย่างไรนั่นเอง แล้วเอ๊ะการนำทางของหัวใจนั้นนำทางจากไหนไปไหนอย่างไรหรือการนำทางของอัลลอฮ์นั้นก็คือการนำทางจากหัวใจที่อยู่ห่างไกลจากอัลลอฮ์หัวใจดำมืดเนี่ยมาเป็นหัวใจที่เข้าหาอัลลอฮ์มาเป็นหัวใจที่เริ่มเข้าใกล้อัลลอฮ์มาเป็นหัวใจที่ใกล้ชิดอัลลอฮ์ในที่สุดนั่นเอง เอ๊ะมันเป็นอย่างไรหรือเราจะเข้าใกล้ชิดอัลลอฮ์ได้อย่างไร เราจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างง่ายๆดังนี้นั่นก็คือ สมมติว่าณจุดจุดนี้สถานที่แห่งป้ายรถเมล์ตรงนี้ ผู้คนที่มารวมอยู่กันณตรงนี้ สภาพของคนแปลกหน้าที่มาอยู่รวมกันนั้น เมื่อต่างคนต่างเป็นคนแปลกหน้าก็จะไม่รู้จักซึ่งกันและกัน ความไม่รู้จักกันจะทำให้ มาแต่ละคนนั้นไม่มีตัวตนซึ่งกันและกัน เพราะเราไม่รู้จักเขา เราก็เมื่อเราความว่าไม่มีตัวตนคือหัวใจเราจะรู้สึกเฉยๆ เราจะไม่รู้สึกอะไรกับคนคนนั้นนั่นเอง ไม่แม้กระทั่งอยากจะไปคุยอยากจะถาม เพราะเราไม่รู้จะคุยอะไรนั่นเอง แต่เมื่อสภาพเช่นนี้ เมื่อเกิดกรณีเช่นนี้ขึ้นมา เมื่อเกิดอาการไม่พอใจ เมื่อเกิดอาการโกรธกันเกลียดกันเช่นนี้ สมมติไปเหยียบเท้าอีกคนหนึ่งขึ้นมา หรือไอ้คนนี้ เปิดเสียงดังคนนี้ก็ไม่พอใจก็เลยเกิดอาการทะเลาะกันนู่นนี่นั่นต่างก็เกิดอาการไม่พอใจซึ่งกันและกันปุ๊บก็เริ่มมีการทะเลาะ กันโกรธเกลียดกันมีการทะเลาะกันทีนี้สภาพเช่นนี้แม้ว่าจะอยู่ใกล้กันแต่หัวใจก็จะเริ่มห่างไกลกันนั่นเองเฮ้ยเรารู้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าหัวใจห่างไกลกันนั่นก็คือเมื่อใดที่เราทะเลาะกันเมื่อใดปุ๊บเรามักจะใช้เสียงดังเราก็จะขึ้นเสียงกันตอนที่โอ้ยอย่างนั้นโอ้ยอย่างนี้อ่ะแบบนี้เป็นต้นนี่คือสภาพของหัวใจห่างไกลกัน เมื่อเกิดหัวใจห่างไกลกันทะเลาะกันแบบนี้เราก็จะหันหลังให้กันอย่าได้เจอเจอกันอีกเลยถึงแม้เราจะเดินสวนทางกันเราก็จะไม่พอใจเราก็จะไม่รู้สึกเราก็จะมีแต่ความขุ่นเคืองนี่ก็คือหัวใจที่ห่างไกลกันนั่นเองและยิ่งถ้าเราเจอกันอีกครั้งหรือว่าเราจะมีสภาพที่จะต้องเจอกันเช่นนี้เราก็จะวิ่งออกห่างเพราะว่าหัวใจเราอยู่ห่างไกลนั่นเองทีนี้เรามาดูอีกสภาพหนึ่งในสภาพของหัวใจที่ใกล้ชิดกันซิเป็นอย่างไรสมมติสภาพของคนแปลกหน้าตรงนี้เมื่อต่างคนต่างหันหน้าเข้าหากันเข้าหากันเอ๊ะบ้านเธออยู่ไหนหรือเธอชื่ออะไรอ่ะก็จะเริ่มรู้จักกันเมื่อเริ่มรู้จักกันต่างคนต่างก็เริ่มมีตัวตนซึ่งกันและกันอ๋อคนนั้นชื่อนั้นชื่อนี้แล้วก็เมื่อเริ่มทำกิจกรรมด้วยกันนัดเจอกันไปเที่ยวทะเลไปเตะบอลกันอย่างนี้เมื่อเจอกันบ่อยๆมีกิจกรรมร่วมกันบ่อยๆก็จะเริ่มผูกและพันเมื่อผูกพันปุ๊บก็จะเริ่มเข้าใจกันเมื่อเข้าใจโอ้เธอชอบอย่างนั้นฉันชอบอย่างนี้เมื่อเริ่มผูกพันเมื่อเริ่มเข้าใจกันปุ๊บก็จะเริ่มสนิทกันอ่า แรกๆมาต่างคนอย่าว่าแต่เข้าใจเลยรู้จักยังไม่รู้จักเมื่อนานๆผูกพันก็จะเข้าใจเมื่อเข้าใจกันก็จะเริ่มสนิทกันอ่าเมื่อเมื่อสนิทกันปุ๊บอีกหน่อยนานๆเข้าที่ในจนในท้ายที่สุดก็จะมีความรักซึ่งกันและกันจะในสถานะใดก็ตามสถานะเพื่อนสถานะคนรักเราจะยกตัวอย่างสภาพของผู้ที่รักกันใกล้ชิดที่สุดหัวใจที่ใกล้ชิดที่สุดในสถานะคนรักกันเช่นนี้นั้น มาดูซิสภาพเขาจะเป็นอย่างไรสภาพเขาก็จะเวลาคุยกันเขาจะเป็นยังไงเขาจะคุยกันเสียงกระซิบกระซาบกระหนุงกระหนิงดูซิว่าแค่กระซิบก็ยังได้ยินเราก็ยังงงว่าจะได้ยินกันได้อย่างไรดูมันต่างกันเหลือเกินเมื่อใดที่เราไม่พอใจโกรธกันเกลียดกันเราจะทำเสียงดังเพราะหัวใจมันห่างไกลกันนั่นเองทีนี้เมื่อเกิดมีความรักซึ่งกันและกันแค่กระซิบก็ได้ยินและเมื่อยิ่งมีรักที่กระชับแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นเท่าใดหัวใจใกล้กันมากเท่าใดเมื่อใดแล้วแค่มองตาก็จะเข้าใจแล้วล่ะทีนี้ไม่ต้องกระซิบกระซาบกันแล้วมองตาเท่านั้นก็จะเข้าใจและสภาพเป็นอย่างไรต่อเราก็จะคิดถึงกันตลอดเวลาเราจะสนใจแต่เรื่องของเขาเราจะใส่ใจแต่เรื่องของเขาแม้ว่าเราห่างกันเราก็จะคิดถึงการสุบหัวใจก็จะอยู่ใกล้กันอยู่ดี และเราก็จะมั่นใจในเขา เราจะเชื่อใจเขา เราจะเข้าใจเขาทุกอย่าง โห จะเข้าข้างเขาทุกอย่าง เราก็จะแคร์เขาทุกสิ่งอย่าง เราก็จะทำในสิ่งที่คนที่เรารักชอบ เอ๊ะ ชอบกินอย่างนั้น เราจะทำอย่างนั้น ชอบใส่อย่างนั้น เราจะซื้อแบบนั้น อ่า นี่คือสภาพของคนที่รักกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็สรุปตรงนี้ได้เลยว่าหัวใจที่ใกล้ชิดกันก็คือหัวใจที่มีรักซึ่งกันและกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นความรักนั้นไม่อาจจะมาได้ด้วยความรู้ ถึงแม้ว่าเรารู้สมมติว่าเรารู้ว่ามีพ่อแม่เป็นคนนั้นคนนั้นเป็นพ่อแม่เรา แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันมันยากที่เราจะผูกพันและเราจะรักกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นและความผูกพันนั้นผูกด้วยอะไร ความรักมาจากการผูกด้วยความรู้สึกดี ความรู้สึกดีมาจากความดีนั่นเองและความเข้าใจ อ่า เมื่อเราเข้าใจกันเราก็เลยทำสามารถทำให้อีกคนหนึ่งพอใจได้ เมื่ออีกคนหนึ่งพอใจเราก็จะรู้สึกดี เมื่อรู้สึกดีมากๆมากๆก็จะเป็นความรักนั่นเอง เมื่อมีความรักนั่นแหละหัวใจก็จะอยู่ใกล้ชิดกันแบบนี้นั่นเองมาชาอัลลอฮ์ และนี่คือเรื่องราวของอัลลอฮ์เช่นกัน กุรอานก็จะมานำทางอันดับแรกเลยนำทางให้เรารู้ว่ามีอัลลอฮ์ โอ้โลกนี้มีอัลลอฮ์นะ เหมือนอย่างเช่นมุอัลลัฟเนี่ย อ๋อเริ่มรู้แล้วว่ามีอัลลอฮ์ แล้วก็เริ่มรู้จักอัลลอฮ์ว่าโอ้ย ผู้สร้างนั้นยิ่งใหญ่อย่างนั้นอย่างนี้ สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ อ่า เริ่มมีตัวตนเริ่มรู้จักแล้วล่ะ อ๋อเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็เมื่อรู้จักปุ๊บก็เลยอยากจะเข้าหาอัลลอฮ์ เข้าหาอัลลอฮ์ด้วยก็การมาเป็นมาชาฮาดะห์ อ๋อขอน้อมรับการเป็นมุสลิมนั่นเอง แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเข้าหาอัลลอฮ์แล้วก็คือเริ่มกระทำในสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้ต้องละหมาดนะ ต้องถือศีลอดนะ อ่า อันนี้ก็เริ่มทำนี่แล้วคือการเข้าหาอัลลอฮ์ แต่เอ๊ะ ในทุกการกระทำต้องมาจากการกระทำของหัวใจ หัวใจจะต้องคิดอย่างไรถึงสามารถที่จะน้อมรับคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์มาทำได้ เพราะว่าส่วนใหญ่คำสั่งใช้ของอัลลอฮ์มักจะเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบ สิ่งที่เราไม่พอใจ อ่ะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกที่เราสามารถที่จะทำได้ เพราะว่าเมื่อเรา เมื่อเรารู้จักอัลลอฮ์ เราเข้าหาความรู้เรา ความรู้เรามากขึ้นจนความกลัวต่ออัลลอฮ์มันมากกว่าความไม่พอใจของเรา เพราะเรากลัวว่าอัลลอฮ์บอกว่าถ้าไม่ทำตามเราไม่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์นะ อาคิเราะห์จะโดนอย่างนั้นอย่างนี้อยู่ในนรกอย่างนั้นอย่างนี้ เมื่อความกลัวของเรามากพอมากกว่าความไม่พอใจของเราไม่ชอบของเราปุ๊บ เราก็สามารถที่จะน้อมรับคำสั่งนั้นได้ และ เมื่อเราเข้าหาอัลลอฮ์แล้วเมื่อเข้าหาความรู้ของอัลลอฮ์เมื่ออัลลอฮ์ก็บอกในกุรอานว่าโอ้ยผู้ที่ทำตามอัลลอฮ์เป็นมุสลิมนะก็จะได้สวรรค์ชั้นฟิรดามีความสุขอย่างนั้นอย่างนี้อ๋อเมื่อความหวังของเรานั้นมากพอมากกว่าความไม่ชอบไม่พอใจของเราปุ๊บนี่แหละเราก็เลยสามารถน้อมรับคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์มาทำได้ นี่แหละเรื่องราวของแล้วทำไมเหตุผลที่อิบลิสถึงไม่สามารถน้อมรับคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์เพราะว่าความรู้ที่มากพอนั้นมันยังไม่สามารถที่จะทำให้อิบลิสนั้นกลัวอัลลอฮ์มากพอหวังในอัลลอฮ์มากพอก็เลยความความไม่พอใจของตัวเองนั้นมันยิ่งใหญ่มากพอความกลัวกับของอัลลอฮ์นั่นเองก็เลยไม่สามารถน้อมรับคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์อัลลอฮ์จึงเรียกเรื่องราวของความกลัวที่มากพอและหวังจนสามารถน้อมรับคำสั่งของอัลลอฮ์นี้ได้นี้เรียกว่าหัวใจแห่งตักวาความรู้สึกแห่งตักวานี่แหละอัลลอฮ์ก็เลยพยายามบอกให้มนุษย์นั้นจงตักวาอัลลอฮ์นะหมายถึงว่าจงกลัวอัลลอฮ์นะจงหวังในอัลลอฮ์นะจงเกรงใจอัลลอฮ์นะเดี๋ยวทำแล้วจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะนี่แหละจงตักวาที่เรามักจะได้ยินเสมอๆเพราะฉะนั้น สรุปก็คือตักวาก็คือด่านแรกที่สามารถที่ทำให้มนุษย์น้อมรับคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์นั่นเองและนี่แหละก็คือเรื่องราวของมนุษย์สามกลุ่มในซูเราะห์อัลวากิอะห์ที่เราพยายามบอกพี่น้องเสมอๆให้เข้าใจซูเราะห์อัลวากิอะห์เป็นซูเราะห์ที่อยู่กึ่งกลางของอัลกุรอานนั่นก็คืออัลกุรอานมีอยู่หนึ่งร้อยสิบสี่ กึ่งกลางก็คือห้าสิบเจ็ดวากิอะห์ก็เกือบเกือบกึ่งกลางก็คือห้าสิบหกอ่าห้าสิบหกมาสรุปเอาแล้วสรุปเรื่องราวมนุษย์ในดุนยาทั้งหลายแหละแม้ว่าเขาจะมีการกระทำแบบไหนก็แล้วแต่เป็นมนุษย์สามกลุ่มนะอัลลอฮ์ในวันอาคิเราะห์และในดุนยาก็อัลลอฮ์ก็กำลังคัดกรองเช่นนี้นั่นเองนั่นก็คือมนุษย์ชาวทางซ้ายนั่นก็ชาวทางขวาและก็มนุษย์ชาวแนวหน้าแนวหน้าก็คืออัลลอฮ์เรียกชาวแนวหน้าว่าผู้ที่อยู่ใกล้ชิดอัลลอฮ์มุกอรอบูนมุกอรอบูนนั่นเอง ชาวทางซ้ายก็คือผู้ที่หัวใจอยู่ห่างไกลจากอัลลอฮ์ไม่ทำตามไม่มาน้อมรับคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ชาวทางขวาก็คือเมื่อเขาหันหน้าเข้าหาอัลลอฮ์มาทำตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์แล้วก็จะเป็นชาวทางขวาอ่านี่เมื่อเขาเลือกความพอใจของอัลลอฮ์มากกว่าความไม่ชอบความไม่พอใจของตัวเองแล้วก็เดินตามสิ่งที่อัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์ก็เรียกว่าเขาว่าเป็นชาวทางขวานั่นเอง เสร็จทีนี้เรามาดูมุสลิมนิดนึง มุสลิมเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่รู้ว่ามีอัลลอฮ์แต่ว่ารู้ว่ามีอัลลอฮ์บางคนก็ไม่ทำรู้ว่าอัลลอฮ์บอกให้ทำละหมาดฉันก็ไม่ทำอ่ะอัลลอฮ์ก็จะเกลียวเขาอ่ะรู้แต่ก็ไม่ทำแล้วก็มีผู้ที่เป็นมุสลิมเช่นกันที่หน้าตาก็เป็นมุสลิมชื่อก็เป็นมุสลิมแต่เป็นยังไงทำตามอัลลอฮ์สั่งใช้นี่แหละมีละหมาดมีนู่นนี่นั่นแต่ในหัวใจไม่ได้ทำเพราะว่ามีความกลัวไม่ได้หัวใจแห่งตักวาไม่ได้ทำเพราะหัวใจกลัวอัลลอฮ์หวังในอัลลอฮ์ไม่เลยทำเพราะมีมีเข้าสังคมทำเพราะว่าโอ้อวดบอกเพื่อให้คนอื่นรู้ว่าฉันก็เป็นมุสลิมก็จะเป็นมูนาฟิกูนหรือว่าเป็นชาวมุสลิมแต่ว่าไม่เอาอะไรสักอย่างไม่ทำกินเหล้าเอ้ยละหมาดไม่เอาเอาเราก็จะเกลียวเขาหรืออ่านี่ส่วนมุสลิมที่อ่านี่หลงทางก็จะเป็นชาวทางอันนี้คือชาวที่หัวใจห่างไกลจากอัลลอฮ์นั่นเองหรือว่าอย่างเช่นเด็กๆเนี่ยเสมือนที่เด็กๆที่อ่าแม่บอกให้ละหมาดก็ละหมาดเพราะฉะนั้นการกระทำของเขาก็ไม่ได้กระทำจากหัวใจแห่งตักวาไม่ได้ทำเพราะโอ๊ยกลัวอัลลอฮ์หวังในสวรรค์ไม่เลยเพราะฉันทำตามเพราะแม่สั่งใช้ถ้าแม่ไม่สั่งฉันก็ไม่ทำเพราะฉะนั้นอาการเช่นนี้อัลลอฮ์ก็จะไม่รับการงานของเขานั่นเองนี่เพราะฉะนั้นแต่นี่คือเรื่องราวของชาวทางซ้ายหัวใจที่อยู่ห่างไกลจากอัลลอฮ์และเมื่อเรามาน้อมรับคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์แล้วเนี่ยอ่าเมื่อเราเริ่มเข้าหาอัลลอฮ์เอาอัลลอฮ์จ๋าฉันขอเป็นมุสลิมนะและเราเมื่อเริ่มเมื่อเริ่มกระทำตามที่อัลลอฮ์สั่งใช้เราก็เริ่มเข้าใกล้อัลลอฮ์เป็นชาวทางขวาและเสร็จทีนี้จากชาวทางขวาเนี่ยจะขยับมาเป็นชาวแนวหน้าหัวใจที่อยู่ใกล้ชิดอัลลอฮ์นั้นจะต้องทำอย่างไรผู้ที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อเขานั้นจะได้ใกล้ชิดอัลลอฮ์นั้นจะต้องทำอะไรบ้างนั่นนี่แหละคือเรื่องราวของเพื่อนกุรอานที่เรากำลังจะมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังนั่นเองว่าจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้เราขยับเข้าไปเข้าใกล้อัลลอฮ์นั้นไม่ได้แค่ความรู้เราบอกแล้วเสมออย่างยกตัวอย่างข้างต้นว่าการมามีหัวใจที่ใกล้ชิดอัลลอฮ์ก็คือหัวใจที่รักอัลลอฮ์การกระทำทุกอย่างด้วยความรักการใกล้ชิดกันก็คือต่อเมื่อหัวใจที่รักกันนั่นเองหัวใจเราจะมีความรักต่ออัลลอฮ์ก็คือไม่อาจมาได้ด้วยความรู้จะต้องอาศัยความผูกพันจะต้องความผูกพันมาจากจะต้องมีกิจกรรมร่วมกันนั่นเองจนเรารู้ผูกพันด้วยความดีและผูกพันด้วยความเข้าใจและเมื่อเราเข้าใจอย่างสุดซึ้งความเข้าใจอะไรหรือ ความเข้าใจอย่างสุดซึ้งว่าอัลลอฮ์ทำทุกอย่างนั้นคือความดีงามเพื่อเรา เมื่อเราเข้าใจอย่างสุดซึ้งว่าทุกอย่างมันคือความดี ทุกอย่างมันเข้าใจอย่างสุดซึ้งว่าอัลลอฮ์นั้นรักเรามากแค่ไหน ทุกอย่างที่ให้คือทำเพื่อเรา ทุกอย่างที่ทำคือทำเพื่อเรา เมื่อเราเข้าใจอย่างสุดซึ้งเช่นนี้ ความผูกพันมันก็จะมากขึ้น ความรู้สึกดีมันมากขึ้น ผูกพันมากขึ้นนี่แหละเราก็จะค่อยๆรักอัลลอฮ์นั่นเอง ทั้งหมดมันมาจากการเราจะต้องมีกิจกรรมร่วมกับอัลลอฮ์นั่นเอง ผูกพันด้วยการเข้าใกล้อัลลอฮ์พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้อัลลอฮ์รักนั่นเอง นี่แหละเรื่องราวของแล้วเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนั่น ตรงนี้ที่เราจะนำเสนอกับพี่น้องต่อไปอินชาอัลลอฮ์และการมาเป็นบ่าวผู้ที่ใกล้สุดท้ายมาเป็นบ่าวที่ไม่ใช่แค่ชาวทางขวามาเป็นบ่าวผู้ที่ใกล้ชิดอัลลอฮ์เป็นชาวแนวหน้าของอัลลอฮ์นั้นนั่นก็คือสิ่งที่เราขอกับอัลลอฮ์อยู่ทุกวี่ทุกวันก็คือยาอัลลอฮ์จ๋าในฟาติฮะห์ อัลลอฮ์สั่งใช้ให้เราขอถึงสิบเจ็ดครั้งนั่นก็คือเรากำลังขอให้เราเป็นผู้ที่อันอัมตาขอให้เราเป็นผู้ที่อัลลอฮ์โปรดปรานนั่นหมายถึงขอให้เราเป็นผู้ที่อัลลอฮ์รักการที่จะเป็นผู้ที่อัลลอฮ์รักนั่นหมายถึงหัวใจเราก็รักอัลลอฮ์เช่นกันนั่นก็คือหัวใจที่นั่นก็คือชาวแนวหน้าหรือผู้ที่ใกล้ชิดอัลลอฮ์ชาวแนวหน้าก็คือผู้ที่ใกล้อัลลอฮ์นั่นเองเราก็ขอในอัลฟาติฮะห์ว่าอย่าให้เราเป็นผู้ที่อัลลอฮ์กริ้วอย่าให้เราเป็นผู้ที่หลงทาง เอ๊ะและหลงทางตรงนี้คืออย่างไรหลงทางตรงนี้อาจจะเป็นผู้ที่เป็นมุสลิมอยู่แล้วแต่ก็มีความรู้แค่ต้องละหมาดต้องอะไรก็ไม่ได้หาความรู้เพิ่มเติมไม่สนใจไม่ใส่ใจถึงเวลาละหมาดก็ละหมาดทำตามหน้าที่ถึงเวลา ถือศีลอดก็ถือศีลอดทำตามหน้าที่ไม่สนใจหาความรู้ไม่สนใจที่จะ เอ่อ เข้าหาอัลลอฮ์ทำตัวเองให้เข้าใกล้ชิดอัลลอฮ์มากขึ้นมากขึ้นไม่สนใจชีวิตวันๆก็อยู่แค่นั้นมันก็จะเสมือนกับผู้ที่อยู่ป้ายรถเมล์ตรงนี้ ก็คืออยู่ใกล้กันแต่เมื่อเราไม่สนใจซึ่งกันและกันไม่สนใจอัลลอฮ์ทำอะไรก็ไม่แคร์อัลลอฮ์ไม่สนใจอัลลอฮ์ก็จะกลายเป็นผู้ที่อัลลอฮ์เรียกว่าผู้หลงทางเช่นกันหัวเพราะหัวใจเขาห่างจากอัลลอฮ์มีอัลลอฮ์แค่ทำตามหน้าที่ถึงเวลาละหมาดก็ละหมาดทำตามหน้าที่ไปอ่าอันนี้ก็จะอยู่ชาวทางซ้ายอาจจะอัลลอฮ์อาจจะรับหรือไม่รับอยู่ที่หัวใจของเขาเองว่าเขามีตักวากับอัลลอฮ์แค่ไหนนั่นเองอ่าแล้วก็สิ่งที่มากมายที่เขายังไม่รู้เขาก็อาจจะทำผิดพลาดไปโดยที่เขาไม่รู้ตัวก็กลายเป็นผู้หลงทางได้เช่นกัน แบบนี้นั่นเองอินชาอัลลอฮ์นี่แหละคือเรื่องราว และนี่แหละคือเรื่องราวของเพื่อนกุรอาน เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ ทั้งหมดที่เราอยากจะมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังหวังว่า <coughs> พี่น้องคงจะเข้าใจหัวใจที่อยู่ไกลและหัวใจที่อยู่ใกล้กับอัลลอฮ์นั้นเป็นอย่างไร นี้แล้วก็การนำทางหัวใจเหล่านี้นั้นของอัลกุรอานนั้นเป็นอย่างไร อินชาอัลลอฮ์ หวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ที่เราพยายามจะเล่าให้พี่น้องฟังจากผู้ที่อยู่ห่างหัวใจห่างเรามาเป็นผู้ที่ใกล้ชิดอัลลอฮ์นั้นเป็นอย่างไร อินชาอัลลอฮ์ เราขอจบวันนี้เพียงแค่นี้ด้วยคำว่า อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลัมอะลานบีนามุฮัมมัด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์